อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ทุกคน วันนี้เราจะเดินทางไป Nikko ตอนนี้ดูพยากรณ์อากาศก็คือที่ Nikko อุณหภูมิลบสองค่ะ <sighs> ตอนนี้อยู่เพิ่งออกจากที่พัก สามีภรรยาเขาวุ่นวายอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้อุณหภูมิแค่สี่องศายังแบบ เฮ้ย หนาวโว้ย เดี๋ยววันนี้แผนคร่าวๆคือ เราจะนั่งชินคันเซ็นไปลงอุซึโนมิยะเหรอ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็นั่งรถไฟ เจ อาร์ แบบ local line มั้ง ไปลง Nikko อีกทีหนึ่งนะคะ ความจริงมันมี route วิ่งตรงทุกคนที่จะใช้ เจ อาร์ Wide Pass ได้อะก็คือมันต้องไปขึ้นชินจูกุ เอ่อ สายอะไรสักอย่างมันจะนั่งรวดเดียวไปลงโทบุ Nikko เลย แต่ว่าเราอยากนั่งชินคันเซ็นก็เลยนั่งสองต่อ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราดูบอร์ดข้างหน้าก่อน ถ้าใครที่จะนั่งชินคันเซ็นไป Nikko ก็คือต้องมาที่แพลตฟอร์ม ยี่สิบ นะทุกคน เรามาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันเช้าเกินมัน เขายังไม่เปิดอะไรกันเลยอะ รู้สึกไม่มีอะไรกินอะ ทุกคนถึงแล้ว หนาวมาก โอ้ยหนาวสุด แล้วก็ ตอนนี้ไม่แบบไม่รู้หิมะมันโปรยๆหรือเปล่าอะทุกคน มันมาเป็นเกล็ดๆอะไม่รู้มันใช่ไหมอะ คืออยากตากแดดสู้จ้าไม่ไหวจ้าหนาวมือสั่น เด็กเล่นหิมะครับ เป็นไงครับ ทุกคนตอนนี้อยู่ร้านอะไรวะเนี่ย ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเหมือนแบบ
มังกี้คาเฟ่
เออ Monkey Cafe มันเป็นเหมือนแบบ เออเกสต์เฮาส์ด้วยอ่ะ มันอยู่ตรงข้ามสถานีโทบู Nikko พอดี แล้วก็มาหากินข้าวเช้า เสียงลมดังมาก น่ากลัวมาก หิมะโปรยปราย แล้วก็หนาวมากจ้ะ เดี๋ยวแผนเปลี่ยนจากที่ตอนแรกจะไปกระเช้ากับทะเลสาบเซนสุจิอะไรสักอย่าง เปลี่ยนเป็นเดินเล่นในเมืองแทน ไปวัดศาลเจ้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็สะพานแดงๆทุกคน เพราะว่าถ้าไปถึงข้างบนน่าจะแม่น่าจะไม่ไหวน่าจะหนาว โอ้โห รถมีหิมะ ตอนนี้เราก็คือไม่ซื้อพาร์ทอะไรทั้งนั้น เดินเอาค่ะ ทุกคน ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้ว หนาวมาก มีสะพานแดงนะคะ เราก็มาถ่ายแค่ข้างนอก เพราะว่าถ้าเข้าจะเดินข้ามสะพานจะต้องเสียตังค์ ป้ายไฟเขียวค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปศาลเจ้าอะไรสักอย่าง ไปทุกคน หนาวเวอร์ หนาวเกิน ครั้งแรกที่เห็นหิมะคือ น้ำแข็งใสบ้านเราเลย ราดน้ำแดงก็คือใช่ จบ ทุกคนคือมันหนาวมากเลยอะ ไม่อยากจะเอามือมาถ่ายมาทำอะไรแล้ว ก็อาจจะมาวนแค่ตรงนี้แล้วก็เดินกลับนะคะ เพราะว่า ไม่ไหว หนาว หนาวเกินไป หนาวเยอะเกิน ก็เลย <laughs> Storm is coming ทำไมมันต้องมาแรงขนาดนี้วะ เศษซากหิมะที่พ่ออยากดู น้ำแข็งใสเลย โอ้ยหนาว ทุกคนเนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้ไปไหนแล้ว ตอนแรกเราจองชินคันเซ็นกลับบ้านแบบเย็นมาก ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะเปลี่ยนแผนกลับเลย ก็เอาตัวพาสมาเปลี่ยนที่สถานีได้เลยนะคะ เขาเปลี่ยนให้เลยนะทุกคน น่ารักมาก จบภารกิจการกินร้านอาหารไทย พ่อกับแม่บอกไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาหาร้านอาหารไทยแถวๆที่พักนะคะ ทุกคนเดินเดินมาเจอห้องน้ำด้วยว่ะ ทำไมมีห้องน้ำทุกที่เลยวะ